ยินดีต้อนรับสู่ rov
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ เราจะไปยืนเลน Dust Slayer นะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Astrid นี่เราจะอัพเป็น skill สองนำนะครับ เพราะว่า skill สองนั้นจะทำการพุ่งไปข้างหน้านะครับ และแทงศัตรูนะครับ พร้อมกับการบวกเกราะให้กับเรานะครับ แก๊กแก๊กดึง อืม โดนเจ็บไปครับแก๊ก
My realm,
เดี๋ยวเราชนเลนกับทางหยานนะครับ
my rules.
อ่า หยานเจอเราใส่เกราะเข้าไปครับ หยานนี่น่าจะสู้เราไม่ได้ครับ อ่า หยานสู้เราไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งตรงข้ามเขามีอะไรบ้าง อ๋อ โอเคครับ เขาไม่มีเอ่อสตันมากเท่าไหร่ครับ ยกเว้นตัวของแกร็กนะครับ กับตัวของอิกนิส เราก็ออกไปรองเท้ากรอบไปเลยครับ เพื่อที่จะกันบัตเตอร์ฟลายนะครับ อ้าว เขาเขาจะบวกครับ เขาจะบวกครับ เขาจะบวก เราก็ใจใจครับใจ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 ไปครับล่วงครับ หยานสู้ผมไม่ได้ครับ <laughs> แต่เขายังไม่มีของนะตอนนี้ ไม่แน่นะครับ ถ้าเขามีอันติเขาอาจจะสู้เราได้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ creep กลางให้เพื่อนแล้วกันครับ
I cannot fail.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาอีกนิดเข้าลึกครับอีกนิดเข้าลึก เอา เอาเราไปช่วยแล้วครับ เราไปช่วยครับ เราไปช่วย
An ally has been defeated.
ล่วงไปครับ ล่วงไป โอ้ย ติดครับ ติด ติด
An enemy has been defeated.
ว่าจะเคลียร์เลนกลางให้อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าก็ถลำลึก <laughs> ถลำลึกจนเข้าไปฆ่าเลยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาละครับ ตอนนี้ฝ่ายเรากำลังนำครับ เขาเสียไปสี่ เราเสียแค่สองนะครับ เงินตอนนี้ก็ตามกันอยู่แค่ประมาณห้าร้อยครับ ฝั่งตรงข้ามอยู่ข้างบนกันนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราเคลียร์คีปไปก่อน
I live by the sword.
โอ้ยบัตเตอร์ไฟมาครับต้องถอยก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดนเขาลุมครับ ตอนนี้ลิงลงมาข้างล่างเดี๋ยวเราต้องรอลิงครับ เขาจะเข้ามาไหมถ้าเขาเข้ามา เอาเขาเข้าครับอืม แหมเข้าทีถอย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่รอดครับ เจอ เอส คิว เข้าไปครับ เอาบัตเตอร์ไฟมาครับ ถอยก่อนครับถอยก่อน ลิงเราเปิด Dark Slayer ครับตอนนี้ เราไปช่วยลิงก่อนครับ โอเคเราได้ Dark Slayer มาแล้วครับ เราก็จะไปเคลียร์เลนเราให้เรียบร้อยก่อนครับก่อนที่จะไปเลนอื่นนะครับ เคลียร์เลนเรียบร้อยครับตอนนี้เลนบนกำลังโดนหนักครับ
Honor the code.
เรากำลังบุกหนัก เมดเราหนีอยู่ รอดไหมเนี่ย <laughs> ท่าทางจะไม่รอดนะครับเนี่ย โดนบัตเตอร์ไฟไล่ขนาดนั้น เอาโอ้ไม่รอดจริงๆด้วยครับ บัตเตอร์ไฟเหิมเกริมครับตอนนี้บัตเตอร์ไฟเหิมเกริม
I live by the
เอา
โจมตี
ดูดครับดูด ดูดดูดดูด ดูดหลาดูดหลา ระเบิดไปหนึ่งครับ ได้ไปสองครับ ตัวไหมไม่ทันครับ เลนบนเราได้ป้อมมาแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็เลนล่างเรากำลังจะได้ป้อมแต่เมจเขาน่าจะมาเคลียร์ทันอยู่นะฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
และเลนบนเราก็โดนยิงป้อมไปครับน่าจะไปกันไม่ทันครับ
Your tower has been destroyed.
ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องออกเป็น เกาะดีกว่ามั้งครับเนี่ย ขอดูก่อนนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่รอดนะเนี่ย
ถูกโจมตี
ความพิเศษของอันติของแอสทริดนะครับก็คือการที่เราจะสามารถเป็นอมตะในขณะใช้นะครับ มาแล้วครับ เราเอาป้อมกลางต่อครับ
Honor the code.
ยิงไปครับเอลสูเอลสูยิงไปครับ โอ้ย เอส คิว ไม่ทันครับ แต่เอลสูเก็บงานได้อยู่ครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ป้อมล่างกำลังโดน ไปการป้อมล่างก่อนครับตอนนี้ โอเคครับ ได้โอมิอาร์มาแล้วครับ เราก็จะมี damage ที่แรงขึ้นครับ ตอนนี้เพื่อนกำลังโดนนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบไปช่วยครับ
Press onward.
ไม่รอดครับ ไม่รอดสองเลยครับ
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่น่าทันนะครับเนี่ย โอเคไม่นึกว่าไวโอจะมาครับแต่ไม่มาครับ เอามาล่างครับ ดูครับว่าไวโอจะว่ายังไงครับ
My rules.
ไวโอจะมายิงเราครับเดี๋ยวนะ เฮ้ย มีทั้งบัตเทิลไฟมาครับ
Honor the code.
ตอนนี้ บัตเทิลไฟอยู่ในพุ่มครับบัตเทิลไฟ
กำลังไประวังพุ่มไม้ด้วย
อ้าว ต่อครับต่อ อุ้ยไม่ทัน ได้มาสองตัวครับเมื่อกี้ แล้วก็ได้ป้อมไปครับ เอาละครับ เกมเริ่มชักจะนำห่างไปเรื่อยๆนะครับ ดูจากตังแล้วเนี่ยนำไป ห้าพัน ได้ครับ
I cannot fail.
ก็ถือว่าเป็นเกมที่เราได้เปรียบอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้ตัดสินว่าเราจะชนะเลยหรือเปล่าครับ
My realm, my rules.
ตัวยืนเราไปเปิด Dark Slayer ครับตอนนี้ ช่วยเพื่อนก่อนครับตอนนี้ โอเคครับ อุ้ยไม่โดนครับ ได้ครับได้ได้ครับ ถอยไปแล้วครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฝั่งตรงข้ามถอยครับ ตอนนี้เราดันมาถึงหน้าป้อม เขาจะกันได้ไหมครับเนี่ยไม่น่าได้ครับเรายืนค้ำเลยครับ โอเคครับตอนนี้ mage เขานี่ใส่ใส่อัน damage ใส่เราใหญ่เลยนะครับโอ้ mage เราจัด mage เขาล่วงเลยครับ ตอนนี้ creep ดันมาถึงหน้าแล้วครับหน้าป้อมแล้ว นี่ครับ โอ้โห อีกนิดเดียวครับ ตอนนี้เพื่อนต้องถอยครับ ไม่งั้น ตายแน่ครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ อีกนิดเดียวครับ ก็จะชนะแล้วนะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย Honor the code.
อืม หนีไปได้ครับ เอซูครับ ยิงครับ โอเคครับ ตอนนี้ต้องรีบจบนะครับ เพื่อที่เราจะได้ชนะ ไม่ งั้น
I live by the sword.
ถ้าเกิดนานไปนี่ เดี๋ยวเขามีของมากกว่านี้เราจะแพ้เอานะครับ โอเคครับ ตามครับ ตาม ล่วงครับ ล่วง ล่วงหมดครับ โอเคครับ ตอนนี้ชนะแล้วครับ ก็สำหรับ Astrid นะครับ เป็นฮีโร่ที่ยืนเลนได้แข็งมากนะครับ เพราะว่าเขาจะมีเกราะที่จะเด้งขึ้นมา
My resolve shall never waver.
ตอนที่เราใช้สกิลสองนะครับ แล้วก็มี ulti นะครับที่ทำให้เป็นอมตะในชั่วขณะที่เราใช้ ulti อยู่นะครับ หรือเราง้างดาบอยู่นั่นเองครับสำหรับตานี้นะครับ ก็เราก็จะชนะทางหยานแล้วก็บัตเตอร์ฟลายนะครับ เซตไอเทมก็ประมาณนี้ครับ สุดท้ายก็จะเป็นดาบแดงนะครับ โฟเรนทูธ รองเท้านี้ก็ออกตามสถานการณ์นะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปไม่ จะเป็นอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ